พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณ ศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำคณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามลำดับดังนี้ นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยคู่สมรสและข้าราชการสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี นายสุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคณะสมาชิกวุฒิสภาและข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา นายโชติวัฒน์เหลืองประเสริฐประธานศาลฎีกาคณะข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมและคู่สมรส นายวรวิทย์กังศศิเทียมประธานศาลรัฐธรรมนูญคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและข้าราชการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ นายวรพจน์วิสรุตพิษประธานศาลปกครองสูงสุดคณะตุลาการในศาลปกครองสูงสุดผู้บริหารสำนักงานศาลปกครองและข้าราชการฝ่ายศาลปกครอง นางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรคณะสภาผู้แทนราษฎรและผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช คณะกรรมการปปช เลขาธิการคณะกรรมการปปช ผู้บริหารระดับสูงและเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินคณะผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมคู่สมรสเลขาธิการและคณะผู้บริหารสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน พลเอกชนทัพอินทามระประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและข้าราชการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่พร้อมด้วยภริยานายทหารสัญญาบัตรในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและผู้แทนสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขคณะผู้บริหารระดับสูงกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยคู่สมรสข้าราชการและเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคณะผู้บริหารและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกรุงเทพมหานคร นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยคณะกรรมการสภากาชาดไทยและเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทย นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและคณะผู้บริหารสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสประธานกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์ นางมุกดาจิราธิวัฒน์รองประธานบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดและคณะผู้บริหารบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด นายกิรติกิจมานวัฒน์ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน นายจงรักวัชรินทร์รัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยรามคำแหงกรรมการสภามหาวิทยาลัยรามคำแหงรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหง นายสุการวัฒนเวคินประธานมูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษาและคณะกรรมการมูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษา แพทย์หญิงสุวณีรักธรรมนายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติกรุงเทพมหานครและคณะกรรมการสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติกรุงเทพมหานคร นายอรรถพลศรีโพผู้อำนวยการโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะผู้บริหารและครูโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมนักเรียนเก่าภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ คุณหญิงณัฐิกาวัฒนเวคินอังอุบลกุลประธานสภาองค์การพัฒนาเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์และคณะกรรมการอำนวยการสภาองค์การพัฒนาเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์ คุณหญิงณัฐิกาวัฒนเวคินอังอุบลกุลประธานสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะกรรมการอำนวยการสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ นายปรพลแก้วชาติผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตคณะผู้บริหารข้าราชการครูนักเรียนโรงเรียนราชวินิตคณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนราชวินิต